สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเจ้าเบลโลมาแนะนำตัวครับเบลโลเป็นพันธุ์ร็อตไวเลอร์นะครับ เป็นหมาเด็กครับยังไม่เคยฝึกอะไรมาก่อนนะครับยังไม่เคยใส่โซ่แบบนี้ไม่เคยจูง ด้วยโซ่กับ สายจูงนะครับ เขาก็จะเดินยากหน่อยเวลาเราจะจูงเวลาจะอะไรก็จะฝืนนะครับ จะวิ่งพรวดพราดในทางที่อยากจะไปแล้วก็จะทิ้งตัวนอนในทางที่ไม่อยากจะไปนะครับ ก็คือเอาแต่ใจอยู่นะครับหมาเด็กด้วยแล้วก็ยังไม่เคยฝึกด้วยนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะลองฝึกให้ดูครั้งแรกนะครับให้เจ้าของหายคิดถึงว่าเอ๊เป็นยังไงเนาะเวลาออกมาฝึกข้างนอกแล้ว นะครับมาเบลโลมา เนี่ยให้ขนมก็คือยังไม่สนใจเท่าที่ควรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือ ตอนให้ข้าวน่าจะให้ถ้าอิ่มไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นขนมใช้ไม่ได้ผลนะครับขนมใช้ไม่ได้ผลเราก็ใช้วิธีอื่น เนี่ยขนมที่ผมให้ไว้ก็คายทิ้งนะครับ มาเบลโลมาชิดก็จูงเดินปกตินะครับ แรกๆผมจะฝึกจูงเดินก่อนให้คุ้นชินกับโซ่คอสายจูงก่อนนะครับ มาเบลโลมา ดีมากดีเก่งมาก ฝึกเพื่อไม่ให้เขาเดินลากเจ้าของนะครับเวลาเราจูง แล้วก็ให้เขายอมมาในทิศทางที่เราอยากจะพาไปนะครับมาชิด มาชิดดีมากดีเก่งมากเบลโลดีมากดี ดีมากดี มาชิด ชิดดีมากดีเก่งมาก นั่งลงเบลโลนั่งลง เก่งมากดีมากดีเบลโลดีมาก ยังดื้ออยู่นะครับยังเด็ก มาชิด ดีมากดีอันนี้คือดีขึ้นมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ อัดไปแล้ว2คลิปนะครับใช้ไม่ได้เลย เพราะว่า <laughs> ไม่ยอมเดินนะครับแล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้นนะครับก็เลย อัดคลิปใหม่คลิปที่3นะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ประมาณคลิปละนาทีใช้ไม่ได้ทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็เลย ฝึกไปก่อน นิดนึงแล้วก็ค่อยมาอัดใหม่นะครับก็ถึงยอมเดินนะครับ มาชิด เบลโล มาเลย เบลโลมาชิด นั่งลง เก่งมากเมื่อกี้นะครับเวลาเขาไม่ไปเขาจะทิ้งตัวลงนอนแล้วก็จะกัดโซ่กัดกัดกัดแล้วเอาขาหน้าพาดโซ่ไว้นะครับไม่ให้เราดึง ทีนี้ก็แก้ไขไปแล้วนะครับก็ยอมเดิน มาชิด มาทางนี้มาทางนี้ เห็นไหมครับว่าเขาจะยังวิ่งพรวดพราดอยู่เวลาอยากไปก็จะวิ่งกระชากไปนะครับ ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่งจะฝึกวันนี้วันแรกนะครับ ที่เอาออกมาฝึกข้างนอกนะครับ ดีมากเก่งมากไหนขอมือสิขอมือสิ ขอมือก็ยังมั่วอยู่นะครับ ดีมากดีขอมือนี้ ดีมากดี ต้องแบบนี้สิเก่งมาก ยื่นค่ะ <laughs> มาเบลโลมาชิด ดีมาก ชิด ชิด นั่งลง <laughs> นั่งสวยลูกนั่งสวย เอ้ยเก่งมาก เก่งมากเบลโลดีมากดีตัวนี้มาไกลจาก อะไรนะหัวหินนะครับหัวหินประจวบนะครับ เจ้าของขับรถมาส่งเองเลย นะครับ ก็บอกให้ส่งคลิปไปหน่อยคิดถึงนะครับก็วันนี้ก็มาส่งให้ดูแล้วนะครับ นั่งสวยลูกนั่งสวยอย่าพับเพียบ เอ้ยนั่งสวยเก่งมาก